เข้มหัสวีร์เปิดตัวแฟนหรือเปล่างานนี้ส่งภาพจูจุ๊บกลางไอจีล่าสุดหนุ่มเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลคู่จิ้นสุดฮอตของสาวมุกดานรินทร์รักได้โพสต์เซตภาพใหม่ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าดูหล่อเท่ละมุนนึกว่าเป็นเทพบุตรซะอีก ซึ่งมาที่ยูเรนัสคลินิกที่มีหนุ่มเข้มหัสวีร์เป็นพรีเซนเตอร์คนที่ 3 นั่นเอง แต่งานนี้ทำเอาคนงงกับภาพที่ 3 ที่หนุ่มเข้มหัสวีร์จูจุ๊บผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน ที่เห็นสวยๆแบบนี้คือคุณแม่ของหนุ่มเข้มหัสวีร์นั่นเอง โดยหนุ่มเข้มได้ระบุแคปชั่นให้กับเซตภาพนี้ว่าไม่ได้ใบ้หวยครับ 83 พร้อมอิโมจิรูปหัวใจสีขาวแหมหนุ่มเข้มขาบอกมาเป็นตัวเลขขนาดนี้จะไม่ให้แฟนคลับแห่ลุ้นยังไงไหว ซึ่งแน่นอนว่าความหล่อของหนุ่มเข้มหัสวีร์เองก็ทำเอาแฟนคลับแห่ชื่นชมไม่วาย แถมยังมาคอมเมนต์ถึงความน่ารักของสาวมุกดาในเซตภาพนี้อีกด้วย ถึงทั้งคู่จะไม่ได้ทำงานด้วยกันแต่ความน่ารัก ความสดใส ความเคมีเข้าคู่กัน มันช่างมาเต็มซะจริงๆค่ะ ถ้ามีสาวมุกดามานั่งอยู่เคียงข้าง ออกงานอีเวนต์ของทางยูเรนัสคลินิกด้วยกันอีกครั้ง แฟนคลับน่าจะเป็นลม ฟินจิ้นไม่หยุดอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ทางยูเรนัสคลินิกและทางแม่หนิงปณิตา จัดให้แฟนคลับหนักๆที เพราะเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันดูน่ารักมากๆค่ะ มีใครจะทำให้ฝันแฟนคลับเป็นจริงสักที รอชมกันได้เลยค่ะ แววๆมาว่าเร็วๆนี้แน่นอน เป็นกำลังใจให้ทั้งหนุ่มเข้มหัสวีร์และสาวมุกดานรินทร์รักเสมอนะคะ ขอขอบคุณเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รัก สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า